อ่าแอลลี่จ๋าวันนี้ comeback แล้วอย่างเป็นทางการ จริงๆรอคอยวันนี้มานานเท่าไหร่คะ
ประมาณ สอง ปีได้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่หนูออกเพลงแรกจนถึงตอนนี้ก็คือแบบ อันนี้คือ first official comeback ของหนูค่ะ ซึ่งก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้ปล่อยออกมาแล้วค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากไปเอ็นดู Boys Like You เยอะ ๆ ฝากไปกดหัวใจให้ Boys Like You เยอะ ๆ นะคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาบอกว่าแบบซุ่มซ้อมหนักมาก
ใช่ค่ะ ก็พอไปที่เกาหลี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนหนูกลับไปอยู่ในแบบ process ของเป็น trainee อีกครั้งอะค่ะ เพราะว่าเหมือนทุกอย่างมันเข้มงวดมากขึ้น เพราะด้วยความที่เราแบบไม่ได้ออกเพลงมานาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะมีบางอย่างที่แบบขาดหายไปในการแบบ
อืม
get ready อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ก็เลยกลับไปแบบ ใช่
แต่ว่า
หรือว่าไปที่นู่นแล้วแบบว่ามีท้อมีร้องไห้เลย
ก็มีบ้างค่ะ
เออ
มัน หนูมีตลอดเลยเนาะ <laughs>
ประจำเลยเนี่ย
ไม่ แต่ว่าคือหนูแค่อยากให้งานมันออกมาดีมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูอะเป็นคนแบบชอบกดดันตัวเองนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เลยมีบ้าง
อืมในจุดที่นะตอนนั้นมันร้องไห้มันเป็นเพราะเรื่องอะไร
หนูว่าหนูแค่รู้ว่าแบบพี่ ๆ Only เขารอกันมาขนาดไหน
อืม
แล้วหนูรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครแบบผิดหวังเลยอะค่ะ ใช่ ก็เลย
แต่ตัวพี่กึ้งเองก็ทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้มากๆดูจากวันนี้ก็คือเวอร์วัง
ครับ ครับ
เออ
ก็จริงๆ ALLY ก็เกิดมาพร้อมกับ โฟร์ วัน Music ซึ่งวันนี้ก็นับมาประมาณ สอง ปีกว่าแล้ว การที่กลับมา comeback ครั้งนี้ก็เหมือนกับ โฟร์ วัน Music มาประกาศตัวว่าเราจะ comeback อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ ก็ทำเต็มที่อย่างที่บอกว่าทุกงานของเราอ่ะเราเน้นเรื่องคุณภาพ แต่ไม่ได้เน้นเรื่องเวลา ถ้าสมมติว่าซ้อมดีเต้นถึงร้องดีถึงจะให้ออก
แต่ว่าอย่างอย่างอย่างตอนที่บอกว่า ยี่สิบหก ชั่วโมงถ่ายทำคือเรื่องจริง
ใช่ครับ ทุกอย่างจริงหมดครับ
เออ
ที่บินไปกับเอ่อเอ่อเกาหลีสามเดือนเนี่ยหกรอบก็เรื่องจริงครับ
เออ
โอ้โฮ กลับเยอะ
จริงๆมันยากลำบากไหมกับการแบบเออต้องทำงานแบบข้ามวันข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกับตัวน้องก่อนเลยอะ
อืม หนูว่าสำหรับหนู พอมันเป็นสิ่งที่หนูชอบทำมาก ๆ พอมันเป็นสิ่งที่หนูรักและรอคอยมานาน มันไม่ได้รู้สึกว่านานเลยอะค่ะ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อยาก อยากแก้อีกได้ไหมแบบขอขอแก้ตรงนู้นตรงนี้อีก
อืมอืม
เพราะว่าหนูไม่อยากแบบให้มี regret เลยอะค่ะว่าแบบ เฮ้ย น่าจะทำตรงนี้ได้ดีกว่าเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะกับเพลงนี้เองเนื้อหาเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ หนูก็ไม่ได้อยากแบบ categorize ว่า เฮ้ย แบบแค่ Boys Like You นะ อะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกว่า เอ่อ เวลาเราบอกรักกับใคร หนูอยาก เขาเรียกว่าอะไรนะคะ spread message ว่าแบบเราสามารถบอกความรักกับใครก็ได้ เราสามารถรักใครก็ได้ แต่ว่าอย่าเก็บไว้คนเดียวเพราะมันอึดอัดค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารักใคร เราชอบใคร เราชื่นชมใครให้บอกไปตรง ๆ เพราะว่าบางทีการที่เราชื่นชมใครมันอาจจะทำให้แบบวันของเขาดีขึ้นเลยก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ
เรามีส่วนในผลงานนี้ยังไงบ้างคะขั้นตอนไหนบ้าง
ก็ ขั้นตอนของเพลงนี้นะคะ ก็คือจริง ๆ เพลงนี้เนี่ยมันเป็น demo มาก่อนแล้ว หนูกับกึ้งก็ได้เลือกเพลงนี้มา แต่ว่า เอ่อ หนูจะพูดว่าอะไรนะ
ก็คือ
<laughs> อ๋อ
จริงๆเพลงนี้ที่ที่สำคัญคือว่าเป็นการที่ให้เห็น ALLY พัฒนาอีกอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าเพลงจะมีทำนองที่เร็วขึ้น
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องมีการฝึกท่าเต้นที่มากขึ้นต่างกับ How to Love How to Love จะเต้นแบบ soft ๆหน่อย เหมือนกับ ALLY ที่โตขึ้นแล้ว และเห็นจากลุคด้วยนะครับว่าลุค ALLY เนี่ยก็มีการเปลี่ยนไปเป็นสาวมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้เป็นสาวซะทีเดียวนะครับ
มองอนาคต ALLY มองอนาคต ALLY เป็นยังไงบ้างคะแบบว่าไปถึงจุดไหนเออ
คือ อ๋อเราก็ทำให้ดีที่สุดครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแฟนคลับทุกคน แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่จะสนับสนุนให้ ALLY เนี่ยช่วยกันดันว่าน้องจะไปได้ถึงไหนนะครับ แต่ว่าส่วนตัวน้องเขาเองเนี่ยเขาตั้งใจอย่างเต็มที่แล้ว อีกเพลงหนึ่งที่ที่ยังไม่ได้ปล่อย อันนั้นก็เป็นเพลงที่น้องเนี่ยก็แต่งเองด้วยนะครับ ก็ก็อยากจะบอกมีส่วนร่วมทุกทุกขั้นตอน
อืม
ก็อยากจะทำให้แฟนคลับจริงๆ
อย่างศิลปินไทยก็ไปเวทีนานาชาติเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้องมีเทศกาลต่างๆ
ใช่ค่ะ
ALLY มีฝันสักเวทีไหมคะเทศกาลนานาชาติ
จริงๆ หนูก็อุ๊ยสวัสดีค่ะ จริงๆ หนูก็ไม่ได้ <laughs> จริงๆ หนูก็ไม่ได้แบบกดดันตัวเองว่าเอ้ย ALLY ต้องไปถึงตรงนี้ให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าการเป็นศิลปินของหนูอะค่ะหนูไม่ได้อยากเอ่อปิดกั้นตัวเองว่าเอ้ย you ต้องไปถึงจุดนี้ถึงจะนับว่าแบบ success แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆ success ของหนูแค่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้มีความสุข ได้ทำให้คนอื่นมีความสุขจะน้อยหรือจะมากหนูแบบไม่ได้ดูที่ quantity แต่ดูที่ quality มากกว่าว่าเอ้ยสิ่งที่หนูทำอะมันแบบเป็นหนูมากๆที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฝากให้หน่อยหนึ่งเพลงนี้ รับชม เอ็ม วี ได้แล้วด้วยวันนี้เนาะแฟนกันเลย
ใช่ค่ะ ก็ฝากเพลง Boys Like You ด้วยนะคะ สามารถดู เอ็ม วี ของ Boys Like You ได้ที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง อี เอ็น ที นะคะ สี่หนึ่งหนึ่ง
อี เอ็นที
E N T ใช่ค่ะ เผื่อเผื่อ
<laughs>
ทำท่าทำไมทำหน้า
ใช่หนูกลัวหนูกลัวหาไม่เจอ
อ๋ออ๋อ
ค่ะแปะลิงก์ไว้ได้นะคะด้านล่างคอมเมนต์นะคะ
เออ เออ
ก็เออฝากกดเข้าไปดูกันเยอะๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หนูหนูกับอากึ้งแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนที่ involve กับโปรเจกต์นี้ทุ่มเทกันมากๆจริง ๆนะคะ แล้วก็เออเราก็อยากแบ่งปันความสุขให้ทุกคนค่ะ
เดี๋ยวจะมีแบบชาลง challenge ออกมาให้เต้นกันไหมคะ
ใช่ค่ะ น่าจะมีค่ะ แต่ด้วยความที่มันเต้นเหนื่อยมาก หนูก็อาจจะแบบถ่ายได้วันละคลิปอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยมาก
เอออ่ะโอเครอติดตามเนาะ
ครับผม ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.